ถ้า peak ๆเลยอ่ะพี่ก็ 400 เกือบ 500 ชิ้นนะ ถ้าร้านพ่อนะ ไก่หนานุ่มเด้ง ตัวหนังก็จะแบบหนึบๆนิดนึงสำหรับร้านหนูนะคะไหหลำแท้เนี่ยก็คือทุกอย่างของการที่เป็นข้าวมันไก่แต่หลักๆเลยคือน้ำจิ้มของหนูด้วยความที่ว่าสูตร base หลักๆเลยก็คือมาจากไหหลำแท้อยู่แล้วแต่แค่ว่าปรับสูตรนิดหน่อยเฉยๆแล้วก็ตัวข้าวก็จะพิถีพิถันทุกวิธีการหุงตั้งแต่ต้นจนจบข้าวทุกเม็ดคือจะไม่หักเรียงตัวเป็นเม็ดปกติแล้วก็ในส่วนของไก่ก็จะนุ่มเด้งไม่เหนียวอะค่ะพี่ส่วนของน้ำซุปก็จะเป็นโครงไก่แบบจุกๆเต็มๆเลยก็จะเป็น feel homemade นี่แหละค่ะมันคือคำว่าไหหลำแท้ก็คือคงพื้นฐานไว้แต่ก็ใส่ความเข้มข้นตามสมัยไปด้วย สวัสดีค่ะชื่อนิ้งนะคะเป็นเจ้าของร้านข้าวมันไก่โกทูไหหลำแท้ค่ะประมาณ 40-50 ปีแล้วค่ะเพราะว่าคุณพ่อเขาทำตั้งแต่วัยรุ่นเลยต่างจังหวัดใช่ค่ะกำแพงเพชรเป็นรถเข็นแบบพ่วงข้างเลยอะพี่ไม่มีชื่อร้านด้วยซ้ำแต่พ่อก่อนที่จะมาขายข้าวมันไก่อะเขาขายมาหลายอย่างมาโอเคสุดตรงข้าวมันไก่ก็คือเหมือนกับว่าเป็นสูตรจากกงเลยค่ะก็คือเป็นไหหลำแท้แต่ว่าไม่ค่อยเข้มข้นก็คือพ่อกับแม่เขาก็เลยมาปรับสูตรใหม่ให้มันแบบเข้ากับปากคนไทยมากขึ้นก็คือปรับให้มันเข้มข้นขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือน้ำจิ้มคือเขาอะ base on เขามีน้ำจิ้มผักผลไม้อยู่แล้วแต่ว่าทางเราอะจะใส่เยอะขึ้นกว่าแบบสูตรปกติดั้งเดิมมันก็จะทำให้แบบว่ารสชาติมันแบบเข้มข้นขึ้นอะไรเงี้ยก็ในส่วนของข้าวใส่ใจตั้งแต่กรรมวิธีแรกเลยจะเอาน้ำมันไก่เจียวกับกระเทียมเจียวให้หอมแล้วก็เอามาหุงกับน้ำซุปไก่ใช้ข้าวหอมมะลิเก่าอะค่ะเอามาหุงให้ขึ้นหม้อแล้วเราก็จะเอาขิงแก่ข่ากระเทียมมาหุงรวมกันข้าวเรียงเม็ดสวยหอมกระเทียมไก่ก็เราจะคัดสรรอย่างดีก็คือไปเลือกเองกับมือสะโพกน่องแล้วก็หน้าอกเราจะเลือกจากไก่ที่อวบขาวเพื่อที่จะแบบว่าพอเวลาเอามาต้มแล้วมาน็อกน้ำแข็งมันจะได้แบบสีสวยไม่เหลืองอะค่ะนุ่มเด้งอกสะโพกหรือน่องอะเราจะนุ่มฉ่ำทุกส่วน
หืนแน่นอน แล้วก็น้ำมันเราใหม่ทุกตัวแต่เพียงแต่สี
ก็ส่วนใหญ่ที่บอกนะคะก็จะเป็นไก่นุ่มแล้วก็น้ำจิ้มรสเด็ดรองลงมาก็จะเป็นตัวข้าวที่ไม่มันเกินคือไม่ได้แบบเคี้ยวไปแล้วนิ่มจนแบบว่าละลายในปากอะไรขนาดก็จะแบบว่าแบบหนุบๆเหนียวๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีไก่ต้มทอดผสมค่ะธรรมดาจะอยู่ที่50ค่ะตอนนี้พิเศษก็60ไก่สับก็เริ่มต้นที่100 บาท150 200นี่ก็คือการใส่ใจทุกกระบวนการในการทำแล้วก็เลือกวัตถุดิบสดใหม่ทุกวันคือเราทำสดใหม่ทุกวันไม่มีของเหลือค้างแน่นอน 100% ก็ฝากร้านข้าวมันไก่โกทูไหหลำแท้ด้วยนะคะมี2สาขาค่ะจะมีสาขารามอินทรา21 เปิดตั้งแต่เที่ยงวันถึง4ทุ่มค่ะแล้วก็อีกสาขาหนึ่งจะอยู่ที่ตลาดโต้รุ่งถนอมมิตรค่ะสาขานี้จะเปิด2ทุ่มปิดเที่ยงคืนค่ะเบอร์โทรติดต่อ 084 080 5319 ค่ะก็ search ว่าร้านข้าวมันไก่โกทูได้เลยค่ะเพจ Facebook ก็จะเป็นข้าวมันไก่โกทูเจ้าเก่าค่ะขอฝากร้านข้าวมันไก่โกทูไหหลำแท้ด้วยนะคะหากใครที่สะดวกมาก็สามารถมาที่รามอินทรา21 ได้เลยค่ะหรือไม่ก็ตลาดโต้รุ่งถนอมมิตรก็ได้นะคะสามารถคอมเมนต์ติชมบอกนิ้งได้เลยนะคะทางเรายินดีที่จะพัฒนาร้านไปให้ดีที่สุดเลยค่ะ